เวลาเราคลาเกลียวหนักอะถ้าเราเก่าแล้วมันจะยไงมันก็จะลอ มีที่เกี่กทำให้เราไม่้เจอเราะความ้ว่าได้หมถ้ามีือได้ต่จะอตัวอย่างาขรา o ที่ไดก่อนแล้ตอยางวเอามวแล้เดี๋ยวเาได้อย่นเพราว่าแค่ยาเตโหน่อยที่ว่า นี่เรากเกิดจากอะไรลูกอธิษฐานอาทิษฐานจริงนะนะรู้สึกคันๆใช่ไหนลูกถามว่าพี่เองหรอกคุณหมอไเลอว่าไงนะคุณหมอบอกว่าไม้เะไรนะให้เอา เอาเวลาเดียวเาอยานี้่ะอาโล คนให้สถานศึที่ยอดเยี่ยมสุดยอดนะคะทำงานเชิมลุกขับไวตัดใจขับไวดางนั้นพอถือว่าทุกคนจะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นอ่ะทุกคนแยนะ่ย้ายกันเข้าพ่อเรียนวันนี้วันนี้เช้าวันนี้มีกิจนไหมฮะเช้าวันนี้ยังไม่มีกิจค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้กิจแรงมากวันนี้มาจากโรงงานไหนครับไม่ทราบอะค่ะเข,ขาาแบบโรงงานแบบผ้าผนะ้าเนาะ บำรุงกรงครับใช่น,นี่เด็กเด็กเด็กเรียนมีอาการอะไรบ้างครับอาจารย์ก็มีเขาก็ไอแสบตาแสบจมูกบางคนก็เป็นถุงนี้เกิดข,ขึ้นหน,งนังค่ะครับ,รบอันนี้เด็กโรงเรียนเรานี่มีผลกระทบกี่คนแล,ล้วครับก็เยอะน,นะคะ,คะตอนนี้พอก็ไม่ให้ออกมาเล่นากิจการรมการแจ้งก็เป็นหลายคนแล้วนะ ถึงี่ิคนยังครับก็น่าจะประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันเป็นมาหลายหลายเดือนแล้วนะคะก็ตั้งแต่ปิดเทอมที่แล้วประมาณเดือนตุลานี่ค็ดนานมากตุลาแล้วก็มาช่วงนี้ค่ะก็ได้กลิ่มาเรื่อยๆอาจารย์อย่าให้หน่วยงานรับผิดชอบที่ดูเรื่องถึงแวดล้อไม่ให้มาดูแลไหมครับค่ะก็ได้ข่าวว่าเขาก็ เขาก็มีคนไปดูแลแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ทราบว่าทาถึงไหนแล้วยังไงนะคะแต่ก็มีมีมาแจกหน้ากากอนามัยมาอะไรเนี่ยค่ะมีค่ะได้รับผลกระทบจากโรงงานที่ปล่อยสารมานี่เป็นยังไงบ้างครับก็มันมันเหม็นมากอ่ะเพราะว่าถ้าช่วงแสบคอแสบแสบแกมอกแต่ถ้าไอช่วงเนี้ยลมมัน มันลมอ่ะลงอ่ะก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ<ง>้าลมไอ้แบบว่าลมลงอ่ะออกลมตะวันออกลมที่ว่าลมหนาวอ่ะจะเหม็นมากเลยอาการแพ้เป็นไงครับอาการก็มันก็แสบคอแสบจมูกแค่นั้นหละแต่ไอ้เรื่องคันอน่ยยังเอ่ออยากให้ไปดูแบบแก้ไขให้มันหายเหม็นหายอะไรอ่ะเพราะว่าชาวบ้านน่ะเขาจะเหม็นแล้วปวดหัวมากครับ